<laughs> เป็นจั่งใดเด้น้องเมย์เฮานี่ เหมือนง่อยๆ
ตอนนี้ก็ยังย่างได้อยู่
ยังได้อยู่
โดย ถ้าแบบเรากินแล้วแบบย้านนอนหั้นนะ
ย้านง่วงนอน
โดย
อ้าว ซุมเจ้าเคยเป็นบ่ล่ะแบบนี้กะ
เคย
เออเว้าง่ายๆคือแบบทางร้านเพิ่นใส่ใหม่อยู่
แบบเรากินแล้ว
แต่ว่ามาใช้งานแล้วมันเป็นเหล็กเป็นรา เราก็บ่รู้อยู่ข้างในเนาะ
โดย
ช่างเพิ่นสิแนะนำอยู่ทางร้านก็ขี่จักสองมื้อสามมื้อเปลี่ยนเด้อ เพิ่นสิว่าบอกดอก กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะทางสาวนวลก็เดินทางมาที่เพื่อพ่อแม่พี่น้องลิ้นใหม่ของน้องเมย์น้องไม้เพิ่นพี่ล่ะเนาะโดยฮะมาครั้งนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ตื่นหูตื่นตาแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือทางน้องเพิ่นก็ได้ดินบล็อกแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ ป้าตุกพ่อพี่น้องเอ้ยหลายร้อยก้อนพอสมควรเนาะพ่อพี่น้องเนาะมาคราวนี้ก็เห็นดินเบาะดินบล็อกพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็ทางสาวนวลก็ก่อนอื่นก็ฝากนี่เด้อพ่อพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน อย่าลืมติดตามและก็ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากเป็นกำลังใจให้ทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องบางทีก็บ่ผิดบ่ถูกเนาะโดย <laughs> ดินมันดันไปพ่อพี่น้องก็ไปตามมันหั้นล่ะเนาะโดยก่อนอื่นก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้ก็สิค่ำๆรอบบ่ายๆแล้วล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยหลังจากนั้นก็สาวนวลก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง FC กลับบ้านกลับช่องเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ไข่คำลงแดงแล้วล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยโดยเพื่อกลับเพื่อไปเพื่อตาวเนาะโดยเพื่อไปเพื่อมาพ่อพี่น้องเอ้ยอีกอย่างก็รถสร้างสาวนวลก็บ่สมบูรณ์ปานใดเนาะก็ย้านแน่พ่อพี่น้องเอ้ยกับค่ำเมื่อมืดก็ย้านเนาะเฮาก็สิเมื่อแต่เว้นแน่จักหน้อยพ่อพี่น้องเอ้ยโดยเนาะจังใดก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องพอดินบอกของน้องเมย์เพิ่นเนาะ
ก่อน
ตุกองเวิร์กใหญ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยสบายดีล่ะ
โดย สบายดี
ป้าอย่าก้มได้ขี้ดินจิจุ <laughs> กินข้าวเที่ยงกันแล้วบ่ล่ะ
ยัง
ฮะ
ยัง
อ้าวคือว่ายังอะนะ
ยังไม่อยาก
โอ้เลี้ยวไป คิดว่าหิวอยู่ก็บ่กินซะดอก เฮ็ดหยังมาดินใหม่
มาเบิ่ง
มาเจาะเบิ่งดิน
มาเจาะดิน
โดย
จนดินหายบ่
โดย
<laughs> ว้าดินบล็อกมาไล่หึงบ่ได้สละนี่
ได้ประมาณอยู่4มื้อ
เอ้าคือว่าจั่งซั้นบาดนี้
3 มื้อซะ
มื้อที่สามที่
โดย
มื้อแรกที่เอื้อยบ่ได้มาแม่นบ่
โดย
คือว่ามื้อนี้เอื้อยมาตื่นมาเอื้อยบ่ได้มาแต่เพิ่นเอามาส่งแม่นบ่ จักร้อยก้อนนี่
1,500 ร้อยก้อน
1,500ก้อน
โดย
แล้วเบิดดังเลยเนาะ
โดย
โอ้ทางนั้นก็ดินแร่ดินทรายเพื่อนพี่น้องเอ้ยยังขาดเหลือก็คือเหล็กกับปูน
โดย
ลงมือเลย <laughs> เป็นจั่งใดเด้น้องเมย์เรานี่เหมือนง่อยๆ
เจ็บปาก
อ้าวเจ็บแข้วบ่
ปากเปื่อย
เป็น ปากเปื่อย
มันถูกับแก้วบักใหญ่
ถ้าว่าเว้าง่ายๆคือร้อนใน
โดย
พอแล้วซะจั่งพอโยๆโยนๆอยู่เนาะเว้าบ่เต็มที่พ่อพี่น้องเอ้ยนึกว่าเจ็บแข้วอีกแล้วนะ
ก็ถือ อยากถือคิงไข้หน่อยหนึ่ง
เป็นไข้อ้าวเจ้ามาเจ้าบ่ได้ใส่หมวกบ่
มันเริ่มเป็นแต่เมื่อคืนนี้พู้น
อ้าวเจ้ายังบ่ได้กินยาบ่ซะ
ยัง ให้มันเป็นอันนั้นก่อน
เอ้าให้มันเป็นไปซังเนาะบาดนี้ฮะ
ให้มันหนักหัวก็จะกิน
<laughs>
<laughs>
โอ้ยสร้างว่า
ตอนนี้ก็ยังย่างได้อยู่
ยังได้อยู่
โดย
ถ้าแบบเรากินแล้วแบบย้านนอนหั้นนะ
ย้านง่วงนอน
โดย
อ้าวซุมเจ้าเคยเป็นบ่ล่ะแบบนี้กะ
เคย
เออเว้าง่ายๆคือแบบแพ้ยา
แบบเรากินแล้ว แบบเรากินแล้วเราก็อยากหลับหั้นนะ
อื
ยามันคุม
มเอ้าลืมเบิ่งอีหล่าเสาเพิ่นโยกย้ายมาพี้บ่บัดนี้น่ะ
โดย
เอ้าไผโยกย้ายนี่
ช่างเพิ่น
เพิ่นสร้าง
ทางช่างบ่ล่ะ
ผู้อันนั้นเดะ
โดย
ดินบล็อก
โอ้จักคนมาส่งล่ะ
สองคน
สองคนเพิ่นยกเก่งแท้นี่
เพิ่นเอารถอันเด้ เพิ่นเอาแนวอันโดย
โอ้รถเครน
โดย
โอ้ก็ดีซะหากเสารั้วน่ะบ่ได้ย้ายดีใจอยู่บ่สิได้เรือนใหม่แหละ
ดีใจ
ดีใจ
โดย
ฉลองหยังซะว่าแล้วเรือนใหม่แล้วนี่
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งโอ้ยแนวถูกกระเพาะเอื้อยเนาะ
โดย <laughs>
<laughs>
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
โดยพอดีหน่อไม้ป่ง
โอ้ยของโปรด ของโปรดตัวนี้นะแต่ว่าก็บ่ดีต่อสุขภาพคือกันบ่ดีต่อกระเพาะอาหารกินเข้าไปแล้วก็โคโคโงกะล่างเลยล่ะเอ้ย
แกงผักคะ
พังเบิ่งเห็ดพังเบิ่งเห็ดออก
พังหมูเฮ็ดปวกออกพูปะติโธ จักยามใดเนาะล่ะเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปคือว่าน่ะ
โดย
เฮ็ดไปเรื่อยๆ เสร็จสิ้นแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็ดีใจนำ มีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยชูอุปถัมภ์เข้ามา อาจสิเป็นเสาดินบล็อก หรือว่าการสร้างสาขึ้นไปเป็นเรือนเป็นหลังก็บ่แม่นของง่ายๆเด้อล่ะเอ้ย
โดย
โดย
เออ ถือว่าบ่แม่นของง่าย เป็นหยังชุมเจ้าคือบ่กินข้าว บ่ยังบ่อยากซะบ่
ยังบ่อยาก
เว้า นี่จักโมงจักยามแล้ว รู้อยู่บ่
บ่าย 3 โมงแล้ว
เป็นหยังคือบ่อยาก
บ่คิดอยาก
น้องมายคือกันบ่
โดย
โอ้ย ขออนุญาตรับสายก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย แดดช่องแล้วเนาะล่ะ
โดย
ออกจากนี้ก็เมื่อหากินข้าวบ่ เด้ไข่คือบ่พากันกินน่ะ
บ่อยาก
คือว่าบ่อยากชุมเจ้าหึ อดบ่ บ่ต้องอดดอก
บ่ บ่ได้อด
เดี๋ยวนี้มันบ่คิดอยาก
จ่อยแห้งสิไปอดข้าวอดน้ำได้หลาย กินให้มันตุ้ยมันพีโลด มันจั่งมีสีมีวัน น้องเมย์น่ะ
มันบ่คิดอยาก มันเมื่อย
เมื่อย เมื่อยอีกแล้ว
โดย
ใส่สโลมอีกบ่ ใส่อีกบ่
ว่า
อ้าว ใส่ห้อยสองข้างเลยบัดนี้ <laughs> เอ้ยเนาะ ออกจากนี้ก็เมื่อเนาะล่ะเนาะ ค่ำแล้วคือว่าแหละ
โดย
ใช้สาไม้ที่เจ้าเก็บอยู่ดินอยู่ร้อนเจ้าคือบ่เห็น เขาจูดบ่เลยบ่
โดย เขาจูดเบิดแล้ว
โดยเขาจูด
โอ้ เนาะ เขาก็กล้าจูดบ่ล่ะ
โอ๊ย พวกกลางคืนซ้ำ
เขามาหาหนูหาในมากาดมาเยืองเนาะ
โดย
โดย
อาจสิจุพิงไผหรือว่านอนอยู่นี่ อ้าว แถมยังมีหมอนอีก <laughs> มีหมอนบริการบ่
โดย
เออ เย็นสบายเพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดรถรางเจ้าอีหล่ะ ที่ซื้อใหม่เพิ่นมาให้ยังบ่ได้เปลี่ยนลีนบ่หะ
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
โดย
ยังสิเปลี่ยนอีกอยู่
ย้านว่า ขี่หน่อยหนึ่งน่ะรถใหม่มันต้องเปลี่ยนลีน เพราะว่ามันมีเศษขี้เหล็กขี้หยังเด้ล่ะ
โดย
ดีแล้วเจ้าเปลี่ยนใหม่ ไผเป็นคนบอก
พ่อเฒ่า
โอ้ พ่อเฒ่า เพราะว่าเราเคยผ่านมาเนาะ
พ่อเฒ่าเพิ่นเปลี่ยนให้เอง
โดย
เออ แม่น ทางร้านเพิ่นใส่ใหม่อยู่ แต่ว่ามาใช้งานแล้วมันเป็นเหล็กเป็นรา เราก็บ่รู้อยู่ข้างในเนาะ
โดย
ช่างเพิ่นสิแนะนำอยู่ทางร้าน เออ ขี่จักสองมื้อสามมื้อเปลี่ยนเด้อ เพิ่นสิว่าบอกดอก แต่ก็แล่นสะดวกสบายอยู่เนาะ
โดย
ไคกว่ามอเตอร์ไซค์ห้างเอื้อยอยู่ดอก <laughs> ยังมีปัญหาอยู่ค่ะ ยังอืดๆอาดๆอยู่ ยังบ่แล่นบ่สะดวก บ่รู้ว่ามันเกี่ยวกับหยังอีก ใกล้แล้วล่ะ ใกล้สิเข้าไปฉุกเฉิน <laughs> <laughs> ก็ยังดีเนาะรถพอได้ซ่อมได้ ถ้าคนนี่ห่วยซ่อมยากเด้เนาะ
นั่งตอไม้
โดย
หึ
นั่งตอไม้
นั่งต่อไม้เออ โอ้ถือว่าไม้ตอกนำแถวนี้ยังบ่เบิดซะเนาะล่ะเนาะ
โดย
เจ้าคือบ่ขุดเขี่ยออกซะละน่ะตอค่ะพอดีเตะเลยเด้อค่ะส่วนเกิบนี่
มีแต่สิจูดหั้นแหละ
มันสิจุได้บ่ล่ะ
จูดได้
ต้องขุดขุดขุดเขี่ยแล้วเราก็ต้องหาไม้มาสุมเรือนยายนางก็เริ่มปลงแล้วเนาะ
โดย
อู้หาหน่อไม้ดอกใดแถวนี้ไปหาหน่อไม้ไสล่ะนี่
เราก็ยังบ่รู้ปัญหา
เราก็บ่รู้
เจ้าต้องถามคนแถวนี้เด้อเวลามาอยู่ถามคนหรือว่าหมู่คู่ทักทายถามเบิ่งยิ้มแย้มแจ่มใสถามว่าไปหากินหาอยู่แถวใดใกล้ไกลบ่ถ้าไกลแล้วเราก็บ่กล้าไปแล้วอะย้านเนาะ
โดย
โดย
แถวนี้แถวหลังเอื้อยนี่คือสิมีกอหน่อไม้เจ้าว่าบ่
กอหน่อไม้ทางเรือนเพิ่น
บ่ เออ ยามเฮ็ดนี่ซุมเจ้าเข้าดอนนี่ปู้เนาะเห็ดปวกก็บ่กล้าแหล้วถ้าคนถิ่นเขาบ่พาไป
โดย
ไปโลเลได้ย้านหลงป่า ป่าเลิกป่าตึบซ้ำมาจักพู้อ้า แต่ว่าเย็นสบายสะดวก หูหางเราเบาเนาะ
โดย
อยู่ในเมืองก็สิได้ยินเสียงเพลงเสียงหยังแซวแซวล่ะอันนั้นก็เสียงเพลงเพิ่นเปิดก้นมันนะ <laughs> จักมื้อได้ล่ะเพิ่นมาก้นมันนะ
โอ๊ย
5 มื้อ 6 มื้อแล้วบ่
เออหลายมื้อแล้วบ่จัก
อืม 5-6มื้อเลย
เพราะว่าสวนเพิ่นเอง
บ่แม่น
หึ
เพิ่นจ้าง
เพิ่นจ้างจ้างวันเท่าไรเจ้าไปถามอยู่บ่
แม่นซะบ่
บ่
ไปบ่เอื้อยสิพาไปน้องเม
ก็ธรรมดา
ธรรมดาถ้าหนักแรงแหละนั่นขอยานำแม่บุญกินเราอาจสิเอามาอยู่ดอกกินจัก2เม็ดลงเลยล่ะไอ้
โดย
อืม ก้นมันก็คักอยู่ใดเนาะ
โดย
ไปก้นนำถ้าว่าวันละ200-300นี่พอกล้าเสี่ยงอยู่แม่นบ่300ก็มันสิหลายปานใดบ่ล้านอ่าเฮ้ย <laughs> 170,000บ่ล่ะ
300 แม่น
เนาะเออพู้เสียงเพิ่น <laughs> คุยหยังเด้ดังแท้แม่บุญนี่อืมอืม
รู้สึกว่าเมื่อย
เมื่อยเด้เจ้าบ่ได้กินข้าวไปกินข้าวไปข้าวถือมาอยู่บ่ล่ะ
บ่อยาก บ่คิดอยาก มันเมื่อย มันก็หนักหัว
เมื่อยหนักหัวเมื่อเท่านั้นแหละซะขับรถไหวอยู่บ่
ไหวอยู่
อ้าว
แข้วเหี่ยเลย
น้องมาย
พาไปแข้วเหี่ย
ถ้าให้เราสอนนี่เราก็ เออ
น้องมายบ่เป็นคนขับ หือ ยังบ่กล้า
โดย
เออ อ้าวมีแต่เมื่อเท่านั้นได้ซะ ไปเอายาเมบุญไปมาให้เอื้อยกินไปน้องไม้ จัก2 เม็ดเด้อ มีบ่
มากินเรือนก็ได้
ให้อ้ายหาให้
มาเว้ายาแล้วเรามากินเรือนก็ได้
บ่กินโลดเป็นไข้หนักเด้ บ่มีบ่ อืม
บ่มี
เอื้อยก็บ่ได้ถือมาซะละเอ้ยถือแต่ยาดีกระเพาะ นี่ยาดีกระเพาะเอื้อยประจำเลยนี่ เคยกินบ่ยาแบบนี้
อืม มันขมบ่
โอ้ขมแหล้วทั้งขมทั้งหืนนี่นะ เวลาเอื้อยขึ้นแรงๆกิน2 เม็ดอันนี้เป็นยาแม่แม่ก็เป็นกระเพาะคือกัน อันนี้แหละมันแพงเราไปเอาเทื่อหนึ่งนั่น
เราหั้นสิต้ม เราหั้นสิต้มรากไม้กิน
บ่ ไปเอาเทื่อหนึ่งน่ะ5 6 7แสนพู้นเลยล่ะ
โดย
ไปเฮาไปยื่นเอายานี่ บัดนี้แหละเอื้อยเจ็บแรงมื้อนั้นแม่ก็เลยว่ามีอยู่ว่าซั่นเราก็เลยตัดมาให้แถวหนึ่งน่ะ ถ้าว่าขึ้นแรงๆแบบออกร้อนๆแสบๆกิน2 เม็ดลงไปส่ำปิดคลิป ถือว่าดีอยู่ยานี่
เราหั้น เป็นหั้นแบบเสียบเข้ากินน้ำร้อนเบิดจอกหนึ่งเซา
อืมก็ดีแหละ
แต่ว่า เราใส่ห้าอันหรือว่าเจ็ดอันเบาะ แบบให้ใส่ขี้หั้นนะ แบบใส่ขี้
อืม
ต้มสามสี่น้ำ
โอ
น้ำยังแดงคือเก่า
้ อือๆๆมันเป็นยาหยังล่ะ
มันบ่รู้รสชาติน้ำ ยาดีกระเพาะเป็นรากไม้
ยาดีกระเพาะเป็นรากไม้อยู่ในบ้านเจ้าบ่
อยู่ในถุงหั้นเดะ แม่เฒ่าเพิ่นมีคนเอามาให้แม่เฒ่า แล้วแม่เฒ่าต้มให้เรากินมื้อน่ะ
โอ้
เซา
เซาเนาะ
โดย
เจ็บแรงแม่นบ่
โดย เจ็บจนพลิกบ่ได้นะ
อืม
ความเจ็บ เจ็บมันนูน
อืมแบบเข่งแบบขอดเลย
โดย
ร้อนแม่นบ่
โดย
เออถือว่ายาเพิ่นดีอยู่ซั้นน่ะเนาะ ถ้าว่ามันขึ้นแรงนี่เอื้อยน่ะกินบ่ลงถ้าว่ายาบ่เอาแรงอะดี แบบยารุ่นดีที่สุดถ้าว่ากินได้ลง ซักยานี่ส่ำสิซัก น้ำก็บ่ลงถ้ามันขึ้นแรงนะเอื้อยก็คุมื้อนี้ก็อยากคลำแหน่
โดย
ส่วนหลายก็กินข้าวอยากให้มันเป็นเวลาแหน่จักหน่อย เออ เราบ่อยากก็ต้องพยายามหรือว่าอดกินล่ะเอ้ยคือเจ้านี่แหละมันบ่ได้กินข้าวนี่ เจ้าบ่คิดว่าสุขภาพจะเป็นแบบใด
บ่มีแรงกิน
อ้าวบ่มีมีแรงกินหย้ำพู้นน่ะ
เมื่อย
เออเมื่อยอย่างเดียวมื้อนี้ อยากซดน้ำข้าวเปียกบ่ร้อนๆบ่ โอ้ยแม่นหยังนี่เนาะโทรศัพท์นี่ก็ได้ <laughs> เตือนตลอดเตือนสติตลอดนี่
แม่น เตือน
เออเนาะ พยายามกินน่ะเอ้ยอย่างขี้ร้ายเจ้าบ่กินข้าวก็ให้มีนมนมจืดหรือว่านมเล็กซอยกินกับขนมปัง ให้ดีกับท้องนะให้มันขนมอ่อนๆเด้อ
กินหลายมันก็อยากออกคือเก่าเดะ
ออกทางเก่า
กินหวานนี่
โอ้
กิน
ถือว่ากระเพาะนูนแรง
กินนมแลคตาซอยกล่องหนึ่งนะ
มันไหลออกทางเก่า
แม่น มันอยากออก
โอ้ยเนาะ <sighs> เนาะ จั่งใดบาดนี้ ใช้กุญเจาะกุญแจ ไผเป็นคนจับบาดนี้ น้องเมย์ มันหยังล่ะอันถุงส่งค่ะ หือ
กะแจ๊ะ
ของดีบ่
เออ ของดีแหละ <laughs>
<laughs> โจกออกมาถ้าของดี เอื้อยสิเอาไปบูชา <laughs>
เจ้าสิดมได้บ่
ได้ เอาออกมา
ตัวที่เจ้าถือแหละ
ใช้ มันหยังบาดนี่ หือ มันหยังบาดนี่
ตัวที่เจ้าถือแต่ตีนนั่นแหละ
<laughs> โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย ศพตีนบ่ โอ้ ถุงตีน
จะก็บูชาก็บ่ได้
<laughs> แช่เป็นน้ำดีท้องบ่ <laughs> โอ้ย ตูเว้าว่าของดีเนาะ เอ้ยก็สิเอาไปบูชา <laughs> เออ บูชาอยู่บ่เมื่อคืนนี้
บูชาอยู่
บูชาอยู่
ศีลแปดค่ำซะบ่ โอ้แม่นๆๆ
โอ้ยเนาะ แม่ชีนี่ <laughs> ป้าเอื้อยเข้าไปเบิ่งกันนำเพจเจ้า โอ้ คือแม่ชีว่ะ เสียดายน้องเมย์ปิดปาก <laughs> เห็นว่าหูแววคืนน่ะ เห็นอยู่บ่ เออ อ้า หน้าขาวแป้นแว่นอยู่
ปากแดงจุ้ยลุ่ย
เอาปากเจ้าทาสติกบ่
บ่
หรือว่าเป็นน้ำกล้อง
เรานุ่งเสื้อขาวแบบเราถ่ายกล้องหน้า
แบบ เป็นนำกล้องหั้นนะ
โอ
เองหั้นนะ
้
กล้องหน้าเองแล้วมันสิขึ้นสี
อืม งามเนียนเนาะ
คือแบบมันใสใสนี่ บัดมาตัวจริงอะนะ
เป็นจั่งใด
ดำคือลือ
<laughs> โอ้ย อ้าว เพิ่นยังว่า ดำอย่าพายอิหยัง อย่าขี่รถกายบ่ คืออย่าพายขี่ <laughs> เออ ลำขี้ดี อย่า อันหยัง อันหมอลำเพิ่นเว้าอยู่เด้ล่ะ ลำขี้ดี อย่าพายเรือกาย ลำมีคุณค่า แม่นบ่
โดย
เออ บ่แม่นเด้ดำบ่มีคุณค่า
ร้อนหูดัง
เอ้า เจ้าเป็นไข้เดะล่ะ บ่กินยา ยาบ่มีเนาะ
เย็นเย็น
โอ้ย เนาะ
ร้อนแบบมันเมื่อย
ยาอยู่เรือนมีบ่ซะล่ะ
มีแต่เราสิไปซื้ออันนี้นั่น
อยู่ไส
ร้านค้าอยู่ในนอก
อืม ศาลาบ่
โดย
อืม ยังเลยบัดนี้น้องมาย
จะไปซื้อยาน้ำ
อย่าไปซื้อยา <laughs> ฮะยาน้ำเป็นจั่งใดบ่ลงบ่
เขาหัวเบิด
<laughs>
หัวเบิดร้าน
เป็นหยังล่ะ
มื้อนั้นเราเป็นไอทั้งไข้ ไปซื้อยาเดะ กินยาเม็ดบ่ได้ ไปซื้อยาน้ำ เขาว่าซื้อไปให้กินให้เรานี่แหละนะ
หัวซั่นก็แม่นแล้ว
เจ้าของร้านน่ะ เจ้าของร้านก็หัว
มันเป็นยาเล็กน้อยเด้อล่ะยาน้ำน่ะ
บ่รู้จักสิแนะนำ
แต่เขาก็ แนะนำให้กินน่ะได้สามบ่วงเนาะ
อืม
ทุก24ชั่วโมง
มันเป็นยาน้ำของผู้ใหญ่บ่
เด็กน้อย
คนเด็กน้อย
อ้าว <laughs>
13 ปี
13 ปีเดะ
โอ้อ้าวเจ้าจักปีเด้
14
14มันกลายแล้ว
แต่เราก็บ่ได้กิน
<laughs> อืม
ถ้าเราบ่กินก็ให้น้องกิน
ให้หลาน
เออ หลาน
อยู่ไสได้น้อง
<laughs>
<laughs>
เอิ้นน้องเลย
เออเอิ้นเพิ่นน้อง
โดย
อืมไปไสมาไสก็ถือหมวกแหน่ล่ะเอ้ยปิดหน้าปิดตาแหน่เพราะว่าเราก็แข่งแดดแข่งนายมันก็สุขภาพเราก็สิบ่ดีเดะวินหัววินหางเจ้าก็แฮ่งสุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงหรือว่าบ่มีหมวกบ่
อาศัยเพิ่นหามไปแหล้วเนาะ หนักกะโตน
ไผสิหามบาดนี้
ให้น้องเอาหาม
<laughs> รถเด้ซะ
เอาไปนำโลด
โอ้ยเนาะ
นอนในเถียงนานี่ก็ได้
ว้าเพิ่นให้กลมันเด้ <laughs> อะจั่งใดก็ทางน้องเพิ่นสิให้ทางน้องกลับเมือซื้อยาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักหน่อยค่ำมาแฮ่งสิหนักเด้อล่ะเอ้ยหนักหน่วงกว่าเก่า
โดย
โดย
เดะจั่งใดก็พักผ่อนไปจั่งใดก็คือสิกลับได้ละมื้อนี้เนาะ
โดย
อะมื้อนี้ก็ทางเอื้อยก็มาเบิ่งดินเบิ่งดอนตอนหญ้าเจ้าก็โอ้แปลกหูแปลกตามาก็เห็นดินกองไว้ได้โอ้ยดีใจนำโอ้เริ่มแล้วเนาะเริ่มสิก่อสร้างหรือว่าเริ่มสิตั้งบ้านให้ทางน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะจั่งใดก็ให้ช่วงให้หายไวๆเด้อล่ะเด้อ
โดย
อย่าเหงาอย่างหงอยได้มาหัวคือเก่าเด้ <laughs> โอ้ยถ้าเพิ่นเป็นน่ะหงอยเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ซื่นบ่บานปานใดเนาะบัดนี้ก็สิออกแบบเจ็บไข้แหน่จักหน่อยเป็นไข้เพิ่นว่าจั่งใดก็ให้ทางน้องเพิ่นไปหายากินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าค่ำไปมันแฮ่งสิหนักเด้อล่ะเอ้ย
โดย
อากาศเย็นเนาะอ่ะไปจั่งใดก็กลับมื้อนี้
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเมย์แหน่เด้อ
โดยฝากเป็นกำลังใจให้ทางน้องเมย์และก็น้องไม้เพิ่นแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสู้ต่อไปอีหล่ะเอ้ย
โดย
สู้ๆเข้มแข็งไว้ไปพักผ่อนกินหืดกินยาออกไปข้างนอกมันสิค่ำเนาะ
โดย
โดยอ่ะสำบายดี
โดย สบายดี
โดย จั่งใดคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องก็ฝากพี่ฝากน้อง FC เบิดสุขุสุคน อย่าลืมติดตามและก็ฝากกดแชร์กดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ทางน้องเมย์น้องไม้เพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง โดยเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทางสาวนวลเด้อพ่อพี่น้องเนาะ โดย สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนไว้พบไปพ้อสาวนวลคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี